เล็กคันนี้ ของแต่งเบื้องต้นหลักๆก่อน เดี๋ยวไล่เลยชิวหน้านะ เดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปชิวหน้าUnicon กับไฟหน้า SRC ตัวนี้กับไฟเลี้ยว SRC เหมือนกันเดินเข้ามาดูใกล้ๆมา แล้วก็จะเป็นพวก crash bar เห็นไหม crash bar นะครับ crash bar ไฟ2ชุดไฟ2ชุดมีสวิตช์ปิดเปิด สวิตช์เปิดนะครับ เปิดแยกได้ นะกันแคร้ง SRC ตัวนี้คนถามมาเยอะโคตรแข็งแรงเลย ตัวนี้แข็งแรงนะครับ รถแข่งเราก็ใส่อยู่นะครับ ตัวนี้ มีขาตั้งคู่ นะมีขาตั้งคู่ Motoskill นะ ปี๊บนะครับ เป็นปี๊บ Dinoco 3ใบ การแฮนด์ Unicon นะ เดี๋ยวพาดูนี่ก่อนแล้วกัน ที่จับโทรศัพท์ที่จับโทรศัพท์ซ่อนอยู่ด้านหลัง ลองวนมาดู เป็นที่จับโทรศัพท์นะ แล้วก็ปี๊บนะครับ ปี๊บ3ใบนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดท่อเดิมใส่ได้เลย ใส่ได้ทุกปีนะครับ เปิดไม่ติดนะ เดี๋ยวให้ดูในปี๊บ สักเล็กน้อย ข้างในปี๊บมี inner ให้นะครับ inner สายรัด มี inner มีสายรัดนะ ชุดกุญแจ ข้างในเนี่ย เห็นไหมมองเห็นไหม มันปิดมาแล้วตัวนี้มันปิดมาแล้วนะส่วนข้างล่าง เดี๋ยวมันแบบไวๆ เดี๋ยวดูใบข้างก่อน นี่เห็นชัดกว่าใบข้างนะครับ ในตัวของข้างล่าง ก็จะมีการปิดมาเหมือนกันนะ นี่ก็จะปิดมาเหมือนกัน จะเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ของ Dinoco นะชุดตัดใบพร้อมแหลก มีอะไรอีกพักเท้า SRC พักเท้าหนามนะครับ ถอดยางเดิมใส่ได้เลย กันดีดข้างในซุ้มล้อ ของ Engine's นะ ตัวนี้มาแล้วนะครับ ของปี22นะครับ กันดีดมาแล้ว กลับน้ำ Engine's เหมือนกัน นะครับเป็นกลับน้ำ Engine's นะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ คันนี้ใช้งบประมาณ 59,900 บาท จะได้มาแบบนี้ ใครชอบแบบไหนก็ลองดู จะแต่งยังไงก็ลองดูครับลืมไป ยกแฮนด์ Dinoco มาดูยกแฮนด์ Dinoco ไม่ต้องจัดสายใส่ได้เลย ตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่ได้เลย การแฮนด์เหมือนกัน การแฮนด์ Unicon สามารถใส่ได้เลย ไม่ต้องปรับ ตุ้มโดนเปลี่ยน ทุกอย่างโดนเปลี่ยนหมดนะครับ ก็น่าจะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วแหละ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ลองดูครับ ชอบยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับ Fox Rider นะครับ เดี๋ยวเราจัดให้